นัยยะสำคัญของบริษัท Ripple นะครับคืออะไร ซึ่งในเนี้ยเขาระบุนะครับว่ามีการโอนเหรียญ XRP กว่า 126 ล้านเหรียญไปยังเว็บเทรด Binance และ Bitfinex นะครับ ก่อนที่ราคามันจะร่วงลงไป ไอข้อความเหล่านี้นะครับ มันมีเหตุผลและมีนัยยะอะไร และส่งผลอย่างไรต่อราคา XRP ในอนาคต เดี๋ยวเราจะไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มา จั่วหัวกัน ในหัวข้อนะครับ เรื่องของอนาคตของ XRP นะครับ เหรียญ XRP จะมีแนวโน้มอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ ถึงแม้ว่าเหรียญ XRP เนี่ยจะตกแตะราว 11.4 ดอลลาร์นะครับ ตกไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข่าวที่สำคัญนะครับที่เราได้จั่วหัวนะครับ ว่ามีการโอนเหรียญ XRP 126 ล้านเหรียญไปยังเว็บเทรด Binance และ Bitfinex นะครับ ก่อนที่ราคามันจะร่วงลง ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะมีผลอย่างไรในอนาคตเกี่ยวกับ ราคาของเหรียญ XRP เหรียญ XRP จะมีแนวโน้มมีอนาคตหรือไม่นะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้ราคาของ XRP เนี่ยมันจะตกลงพร้อมกับ สกุลเงินคริปโตอื่นๆนะครับ แต่การเคลื่อนไหวเหล่านี้ของ XRP น่าจะส่งผลดีต่อราคาของ XRP ในอนาคตอย่างแน่นอน แต่มันจะส่งผลดีอะไรเราต้องไปรับชมท้ายคลิปกันนะครับ ในเนื้อข่าวเนี่ยเขาพูดถึงอะไรบ้างนะครับ และมีประเด็นอะไรบ้างที่สำคัญ เขาบอกว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ บอทที่ตรวจสอบธุรกรรมบล็อกเชนบน Y Alert นะครับ ได้พบเห็นการโอนเหรียญ XRP จำนวนเกือบ 126.4 ล้านเหรียญนะครับ จากการให้ผู้บริการการดูแล รับฝากสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ BitGo ไปยังเว็บเทรดชั้นนำหลายแห่งทีเดียว ข้อมูล Y Alert นะครับ ชี้ให้เห็นว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ผู้ให้บริการรับฝากสินทรัพย์ดิจิตอล BitGo เนี่ยได้มีการโอนเหรียญ XRP จำนวน 126.4 ล้านเหรียญนะครับ ไปยังเว็บเทรดชั้นนำหลายแห่งคิดมูลค่าประมาณ 184,053,194 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ และในทางนี้โดยทาง Y Alert เนี่ยเขาได้ให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ว่า BitGo นะได้โอนเหรียญ XRP นะครับจำนวน 21 ล้านเหรียญไปยังเว็บเทรด Bitfinex และโอน XRP จำนวน 73 ล้านเหรียญกว่าๆเนี่ยนะครับ ไปยังเว็บเทรด Binance นะครับ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจนะครับ ที่ทำธุรกรรม ทั้งสองนั้นเกิดขึ้นก่อนที่ราคา XRP จะแตะที่ 4 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ต่ำที่สุดเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า ราคาของ สกุลคริปโตเคอเรนซีวันนี้มันเกิดความผันผวนนะครับ การลดลงของราคาวันนี้เป็นจุดสำคัญเหมือนกัน แต่บริษัทของ Ripple นะครับ แล้วก็บริษัทลูกและบริษัทเครือข่ายของ Ripple มีเป้าหมายจะทำธุรกิจอะไรต่อไปนะครับ ซึ่งเราต้อง ไปดูกันนะครับ ว่ามันมีธุรกิจอะไรบ้างนะครับ และเขาจะมีแผนในการดำเนินงานอะไรบ้าง ซึ่งเป็นไม้ต่อสำคัญที่ถ้าท่านจะสะสมเหรียญ XRP นะครับ ท่านอาจจะเป็นคนที่ได้อานิสงส์ตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของ การทำธุรกิจของ XRP นะครับ ในเนื้อข่าวนี้เขาบอกว่าความสำคัญมากๆเลยนะครับของบริษัท Ripple นะครับ อีกก้าวหนึ่งเนี่ย นะครับเขาบอกว่าบริษัท Ripple เนี่ยประกาศจับมือกับธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของอียิปต์นะครับ ซึ่งบริษัทธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของอียิปต์นะครับ ตรงเนี้ยที่ Ripple เนี่ยได้จับมือนะครับ ส่งผล เรื่องของการโอนธุรกรรมไปมาตามแหล่งที่มาต่างๆนะครับ เพื่อจะ สามารถที่จะ บริหารนะครับสภาพคล่อง บริษัทโลกของ XRP นะครับ ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละเครือข่ายของเขานะครับ ซึ่งอียิปต์เนี่ยเป็นหมากตัวหนึ่ง นะครับ ที่ทางบริษัท Ripple เนี่ย ได้ ทำการจับมือนะครับ กับธนาคารที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเกี่ยวกับบริษัท Ripple นะครับ บริษัท Ripple เนี่ยก็พยายามเจาะไปนะครับ ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วหรือต้นปี 2021 บริษัท Ripple ก็จับมือกับธนาคารใหญ่ๆหลายที่นะครับ เช่นเวียดนามนะครับ เวียดนามตอนนี้ก็ เป็น Southeast Asia อันหนึ่งนะครับ ที่ได้ทำการจับมือแล้วนะครับ แล้วก็ธนาคารในท้องถิ่นของเวียดนามเนี่ย หรือธนาคารที่ใหญ่ที่สุด ก็ยอมรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ Ripple นะครับ น่าจะพยายามบุกไปแอฟริกานะครับ โดยใช้อียิปต์เป็นทางผ่านก่อน ในนี้เขาระบุนะครับว่าการโอนข้ามพรมแดนของบริษัท Ripple นะครับ ที่โอนเข้ามา ใน ท้องถิ่นของธนาคารที่อียิปต์เนี่ย เขาใช้มูลค่าในการโอนถึงประมาณ 597,000 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะครับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในรายละเอียดข่าวตรงนี้นะครับเขาบอกว่า ธนาคารแห่งชาติอียิปต์ได้ลงนามในข้อตกลงนะครับความร่วมมือของ Ripple เพื่อสร้างช่องทางใหม่ในการรับเงินจากต่างประเทศนะครับโดยขณะ นี้นะครับธนาคารได้เปิดบริการการโอนเงิน สหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์นะครับผ่าน Lulu Exchange นะครับซึ่งเป็นกระดานแลกเปลี่ยน ระหว่างประเทศตรงนี้นะครับ ก็ Ripple นะครับก็พยายามที่จะออกไปหน้าด่านนะครับก็ใช้การโอนเงินนะครับเป็นสะพานทอดๆนะครับและ Ripple ตอนนี้นะครับทำไมถึง ต้องโอน เงินนะครับ และก็จับมือกับธนาคารเนี่ยที่อียิปต์นะครับเพื่อจะต้องการสร้าง partner และน่าจะเป็นประตูอีกด่านหนึ่งที่จะบุกไปแอฟริกาให้ได้อียิปต์เนี่ยเป็นประเทศที่รับส่งเงินระหว่างประเทศสูงสุดเป็นอันดับ 5 ของโลกในปี 2019 นะครับอยู่ที่ 26,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดย 4 อันดับแรกคืออินเดีย จีน เม็กซิโก และฟิลิปปินส์ตามลำดับนะครับเห็นไหมครับว่า ทางบริษัท Ripple นะครับก็ โอนเงินนะครับ ไปในกระเป๋าต่างๆนะครับในท้องที่ต่างๆตามท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะจีน วันนี้นะครับใครถือเหรียญ XRP นะครับใครเป็นแฟนคลับของ XRP ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเหรียญนี้จะมีความแข็งแกร่งขนาดไหน และในช่วงต้นปี เหรียญ XRP ก็พิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นเหรียญหนึ่งที่มีความเข้มแข็งนะครับและเป็นอันดับ 6 ของโลกนะครับ และคนนิยมเป็นอันดับ 6 ของโลกนะครับแล้วก็ ผลตอบแทนเป็นอันดับ 6 นะครับซึ่งการจัดอันดับนี้อยู่ใน Siamblockchain นะครับซึ่งถ้าเป็น ตารางอื่นนะครับหรือว่า ข้อมูลอื่นอาจจะอยู่ในอันดับอื่นก็เป็นไปได้นะครับสำหรับใครเป็นเหรียญหรือ FC XRP นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ Ripple นะครับ XRP ได้นะครับเรามีทั้งหมด 4 ช่องทาง คือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับสุดท้ายคือ ในกลุ่มนะครับที่ชื่อว่า Cryptocurrency Community นะครับสามารถเข้าไปในนั้นได้เลยนะครับไปพูดคุยกันนะครับตอนนี้เรามีเหรียญที่แยกออกมานะครับจากกลุ่มก็คือ Uniswap นะครับและผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเหรียญอื่นๆอีกนะครับที่แยกออกไปตาม กลุ่มต่างๆนะครับซึ่งเราเนี่ยต้องค่อยๆเข้าไปนะครับคุยแล้วก็ศึกษากันและผมคิดว่าอีกหน่อยน่าจะมีเหรียญมากขึ้นที่เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับสามารถเข้าไปดูได้เข้าไปศึกษาเข้าไปพูดคุยได้นะครับก็ถ้าเกิดเป็นกลุ่มใหญ่นะครับก็จะเป็นข่าวสารทั้งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับเพราะว่าในนั้นจะมีคนโพสต์ข่าวสารนะครับติดตามอัปเดตกว่าที่ผมได้ออกมาทำการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับเพียงแต่การวิเคราะห์ตรงนี้ของผมเนี่ยมันเป็นแค่ข่าวเบื้องหลังนะครับเราก็มาทำการวิเคราะห์นะครับว่าความเป็นไปได้ในการถือเหรียญพวกนี้มันมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปในกลุ่มคุณก็จะได้อัปเดตข่าวที่เร็วกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ